สวัสดีครับคุณโป และสวัสดีท่านผู้ฟัง หมอเฟิสท์บอกต่อ #กินดีชีวิตเปลี่ยนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์ที่จะมาไขข้อข้องใจเรื่องสุขภาพ และการกินแบบเข้าใจง่ายๆกับผมหมอเฟิสท์สัตวแพทย์ที่หลงใหลในการดูแลสุขภาพและโภชนาการ และคุณโปคนเดิมครับ
สวัสดีค่ะหมอเฟิร์ส สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้โปมีคำถามที่คาใจมากเลยค่ะหมอ เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่พลาดกันเยอะมาก นั่นคือเรื่องของการนอนหลับค่ะ เคยได้ยินมาว่านอนน้อยทำให้น้ำหนักขึ้นจริงเหรอคะ แล้วสรุปแล้วเราควรนอนกี่ชั่วโมงดีคะหมอ โปนี่แหละค่ะตัวดีเลย ชอบนอนดึกตื่นเช้า ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวกับการลดน้ำหนักขนาดนี้เลยค่ะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับคุณโป และผมยืนยันเลยครับว่าการนอนหลับเนี่ยเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักโดยตรงและสำคัญมากๆเลยนะครับ มากกว่าที่หลายคนคิดซะอีกครับ วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับว่าทำไมนอนน้อยแล้วถึงอ้วนง่าย และควรนอนกี่ชั่วโมงถึงจะดีต่อสุขภาพและหุ่นของเราครับ มาเริ่มกันที่ความเชื่อมโยงแรกเลยครับ คือการที่การนอนน้อยส่งผลโดยตรงต่อฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวและความอิ่มของเราครับ
ฮอร์โมนก็เกี่ยวด้วยเหรอคะหมอ
ใช่เลยครับ มีฮอร์โมนหลักๆ 2 ตัวที่ทำงานตรงกันข้ามกันและมีบทบาทสำคัญมากครับ ฮอร์โมนเกรลิน เราเรียกมันว่าเป็นฮอร์โมนความหิวครับ พอเรานอนน้อยเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งเจ้าฮอร์โมนเกรลินตัวนี้ออกมาสูงขึ้นครับ ผลคือคุณจะรู้สึกหิวบ่อยขึ้นและอยากอาหารมากขึ้นตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะอาหารประเภทหวานๆหรือไขมันสูงๆ ที่ให้พลังงานเร็วๆครับ ฮอร์โมนเลปตินครับ เราเรียกมันว่าเป็นฮอร์โมนความอิ่มครับ ซึ่งทำงานตรงกันข้ามกับเกรลิน ผลคือพอเรานอนน้อยเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนเลปตินตัวนี้ออกมาลดลงครับทำให้คุณรู้สึกอิ่มยากขึ้น กินได้เยอะขึ้น และกินแล้วไม่ค่อยพอใจครับ
โอ้โห เกี่ยวกันขนาดนี้เลยเหรอคะหมอ โปเนี่ยแหละค่ะตัวดีเลย ชอบกินตอนดึกๆ แล้วก็กินไม่หยุดเลยค่ะเวลาอดนอน เหมือนร่างกายมันสับสนไปหมดเลยนะคะหมอ
ใช่เลยครับคุณโป เหมือนพวงมาลัยรถที่หลวมครับทำให้การควบคุมความหิวและความอิ่มของเราทำงานผิดปกติไปหมดเลยครับ นอกจากเรื่องฮอร์โมนแล้วการนอนน้อยยังส่งผลกระทบอื่น ๆ ต่อการลดน้ำหนักของเราอีกนะครับ ผลต่อการตัดสินใจเรื่องอาหาร เมื่อเราอดนอนสมองส่วนหน้าที่ควบคุมเรื่องการตัดสินใจ การยับยั้งชั่งใจ หรือที่เรียกว่า prefrontal cortex เนี่ยจะทำงานด้อยลงครับ ผลคือเราจะเลือกอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้น ต้านทานสิ่งยั่วยุได้น้อยลง เพราะสมองส่วนที่ควรจะยับยั้งการกินของหวานหรือจังก์ฟู้ดมันล้าครับ ผลต่อการเผาผลาญ ร่างกายอาจจะดึงกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทนไขมันเมื่อพลังงานไม่พอ หรือฮอร์โมนแปรปรวน การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายช้าลง เพิ่มความเครียด นอนน้อยทำให้ร่างกายเครียดครับ และจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดออกมาสูงขึ้น ซึ่งเจ้าคอร์ติซอลนี่แหละครับที่ชอบทำให้ร่างกายสะสมไขมันช่วงหน้าท้องได้ง่ายขึ้น และยังไปเพิ่มความอยากอาหารประเภทหวานและไขมันอีกด้วยครับ
จริงด้วยค่ะหมอ เวลาอดนอนจะอยากกินแต่ขนมหวานๆมันๆตลอดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ นี่คือกลไกทางธรรมชาติของร่างกายเราเลยแหละครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วเราควรนอนกี่ชั่วโมงดีล่ะครับหมอ หลายคนอาจจะคิดว่านอน 6 ชั่วโมงก็พอแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันอาจไม่เพียงพอสำหรับทุกคนนะครับ
โปนอน 6 ชั่วโมงก็รู้สึกว่าพอแล้วนะคะ แต่บางทีก็ยังหิวหิวทั้งวันเลยค่ะหมอ
โดยทั่วไปแล้วสำหรับผู้ใหญ่เราแนะนำให้นอนหลับ 7-9 ชั่วโมงต่อคืนครับ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักควรเน้นไปที่ 7-8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับ และที่สำคัญกว่าแค่ปริมาณชั่วโมงนอนคือ คุณภาพของการนอนหลับครับ การนอนหลับที่ดีคือการที่คุณได้เข้าสู่ช่วงหลับลึกหรือ deep sleep อย่างเพียงพอครับ เพราะช่วงหลับลึกนี่แหละครับ ที่ร่างกายจะหลั่ง growth hormone ออกมาช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่ใช้ในการออกกำลังกาย และช่วยให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สัญญาณของการนอนหลับที่มีคุณภาพคือ ตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น มีพลังงาน ไม่เพลีย ไม่จำเป็นต้องพึ่งกาแฟตั้งแต่ตื่นนอนครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรานอนหลับมีคุณภาพไหม มีอุปกรณ์อะไรช่วยได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณโป ในปัจจุบันมีอุปกรณ์ช่วยติดตามในการนอนหลับ ที่เป็นที่นิยมและช่วยให้เราเห็นข้อมูลการนอนของเราได้ชัดเจนขึ้นครับ Smart Watch หรือ Fitness Tracker อุปกรณ์พวกนี้สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การเคลื่อนไหว อุณหภูมิผิวหนังของคุณขณะนอนหลับ เพื่อประมาณความคุณภาพการนอน เช่น แยกแยะช่วงหลับตื่น หลับลึก หลับฝันได้ครับทำให้เราเห็นภาพรวมว่าเราได้นอนหลับลึกมากน้อยแค่ไหน แอปพลิเคชันบนมือถือ บางแอปก็สามารถบันทึกเสียงกรน หรือวิเคราะห์รูปแบบการนอนของคุณได้จากการเคลื่อนไหวหรือเสียงครับ ข้อดีของอุปกรณ์เหล่านี้คือ ช่วยให้เราเห็นข้อมูลการนอนของตัวเองได้ง่ายขึ้นครับ เช่น เรารู้ว่านอนกี่ชั่วโมง มีช่วงหลับลึกแค่ไหนทำให้เราสามารถนำข้อมูลไปปรับปรุงพฤติกรรมการนอนของเราได้ครับ
โห สะดวกดีจังเลยค่ะ แต่ค่าที่ได้มันแม่นยำแค่ไหนคะหมอ
นี่คือข้อควรระวังครับ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือช่วยประมาณค่าเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับวินิจฉัยโรคทางการนอนหลับ ค่าที่ได้อาจไม่แม่นยำ 100%เทียบเท่ากับการตรวจในห้องปฏิบัติการ แต่ก็ถือว่าเพียงพอที่จะให้เราเห็นแนวโน้ม และปรับปรุงพฤติกรรมในชีวิตประจำวันได้ครับ ทีนี้ผมมีเทคนิคปรับพฤติกรรมการนอนให้ดีขึ้นหรือ sleep hygiene มาฝากนะครับ ง่ายๆที่ใครๆก็ทำตามได้ครับ เข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลา พยายามทำเวลาเดิมๆทุกวันแม้แต่วันหยุด เพื่อสร้างนาฬิกาชีวิตให้ร่างกายของเราคุ้นชินครับ สร้างสภาพแวดล้อมในห้องนอนที่ดี ห้องนอนควรจะมืดสนิท เงียบสงบ และเย็นสบายครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและหลับได้สนิทมากขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นก่อนนอน คาเฟอีน ไม่ควรดื่มกาแฟ ชา น้ำอัดลม หรือกินช็อกโกแลตโดยเฉพาะดาร์กช็อกโกแลตที่มีทีโอโบรมีน ใกล้เวลานอนมากเกินไปนะครับ เพราะคาเฟอีนเป็นสารกระตุ้นครับ แอลกอฮอล์ แม้แอลกอฮอล์จะทำให้รู้สึกง่วงและหลับเร็วขึ้น แต่จริง ๆ แล้วมันไปลดคุณภาพการนอนหลับครับทำให้คุณไม่ได้เข้าสู่ช่วงหลับลึกอย่างเต็มที่ ตื่นมาแล้วจะยังรู้สึกเพลียครับ อาหารมื้อหนักเผ็ดหรือมีไขมันสูง ควรหลีกเลี่ยงการกินมื้อใหญ่ ๆ หรืออาหารที่ย่อยยากก่อนนอนนะครับ เพราะร่างกายต้องทำงานหนักในการย่อยทำให้หลับยากหรือไม่สบายตัวครับ งดเล่นมือถือหรือดูจอฟ้าหรือ blue light นะครับก่อนนอน แสงสีฟ้าจากจอจะไปรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรานอนหลับ ควรหยุดเล่นอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนนอนครับ
อ๋อ แบบนี้เอง แล้วถ้าหิวก่อนนอนล่ะคะหมอ ควรจะกินอะไรดีคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณโป ถ้าหิวจริง ๆ ก่อนนอน ควรเลือกกินอาหารเบา ๆ ที่ช่วยส่งเสริมการนอนหลับครับ แต่ก็ไม่ควรทานภายใน 2 ชั่วโมงก่อนนอนหลับอยู่ดีนะครับ เผื่อลดโอกาสในการเกิดกรดไหลย้อนและทำให้กระเพาะได้พักด้วยครับ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเล็กน้อย เช่น ขนมปังโฮลวีต1แผ่น กล้วยครึ่งลูก หรือข้าวโอ๊ตเล็กน้อยอาจจะช่วยหลับง่ายขึ้นครับ อาหารที่มีทริปโตเฟน ทริปโตเฟนเป็นกรดอะมิโนที่เป็นสารตั้งต้นของการสร้างสารสื่อประสาทเซโรโทนิน และฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งช่วยในการนอนหลับ พบในนม ไก่งวง ถั่วต่างๆ ครับ ชาสมุนไพร เช่น ชาคาโมไมล์หรือชาเปปเปอร์มินต์ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ก็ช่วยให้ผ่อนคลายและหลับสบายขึ้นครับ และอื่นๆที่ช่วยนอนดีขึ้นครับ ผ่อนคลายก่อนนอน อ่านหนังสือเบาๆ ฟังเพลงบรรเลงหรืออาบน้ำอุ่นก่อนนอน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นครับ แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักๆใกล้เวลานอนมากเกินไป
เทคนิคพวกนี้น่าเอาไปลองทำตามมากเลยค่ะหมอ เพื่อหุ่นดีและสุขภาพดี
ใช่เลยครับคุณโป การนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยเปรียบเสมือนยาที่ดีที่สุดที่ร่างกายเราต้องการเลยนะครับ มันช่วยฟื้นฟู ซ่อมแซมระบบต่างๆ และปรับสมดุลฮอร์โมนได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด การนอนให้พอจึงเป็นเหมือนการลดน้ำหนักทางอ้อม ที่ได้ผลดีและส่งผลต่อสุขภาพองค์รวมอย่างมหาศาลครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว หวังว่าท่านผู้ฟังจะเข้าใจเรื่องการนอนหลับและบทบาทสำคัญกับการลดน้ำหนักได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ถ้าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ อยากดูแลหุ่น และร่างกายให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก อย่าลืมกด subscribe ติดตาม ช่องหมอเฟิร์สบอกต่อกินดีชีวิตเปลี่ยนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำครับ และสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องการกินเฉพาะบุคคล หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหมอเฟิร์สได้ง่าย ๆ ที่บ้านเขียวที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือสแกนบน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ